สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหมเรืองกิจดอนเขื่อนสมค่ะ
อุ๋มอิ่มทิพภาพ่วงพันธ์ค่ะ
เพียชพวิทย์ดวงขันครับ
พวกเราเค
พวกเรา
เคซี
ซี ไอ Production
ไอ Production
ทีมเข้าแข่งขันสุดปังจากโรงเรียนคำชีวิทยาคาร
ในครั้งนี้พวกเรามาเข้าร่วมกิจกรรมการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show
ในสัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบหก และสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ สี่ ค่ะ คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
โหจำได้ไงอ่ะปกติเห็นลืมท่อนนี้ตลอดเลยนี่
อ๋อ เมื่อกี้แอบดูโพยนิดหน่อยเอง แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับผม
ใช่ค่ะ นี่ก็
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าโรงรถของเรานะคะ โล่งมากเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อป้องกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
อุ๊ย กล้องมันเหมือนมีอะไรติดเลยเช็ดเช็ดหน่อยดิ เออโอเค โอเค ชัดยัง โอเค เอ้า เอ้าชัดหายไปไหนแล้ว
เออ เออชัด
เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยตรงเนี้ย
ใช่ไหม
อะไรวะ
หายไปไหนแล้ว
ดูดิ ดูดิ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยชอบทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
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 ชอบทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไร
เรามี เรามีเวทมนต์ไงแล้วก็เลยเสกไฟได้
ฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตื่นค่ะ ตื่น ตื่น
เดี๋ยวนะ แล้วไปเอาอันนี้มาจากไหนอ่ะ
โอ๊ย เอาอีกแล้ว ไปจิกของในห้องแลบมาเล่นอีกแล้ว
เราไม่ได้จิกมาจากในห้องครูนะเราแค่เอามาแบบไม่บอกครู
แล้วทำได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวไปบอกในห้องแลบแล้วกันอยู่นี่เดี๋ยวจะเผาโรงเรียนซะก่อน
นี่มันไม่ได้เรียกว่าเผา
จริง
นี่ไง มันกำลังเผาอยู่เนี่ย เออ
A few moments later.
ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย
ไป
และนี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้โชว์ในวันนี้ครับ
เอ๊ะ มีกรดซัลฟิวริกด้วยนี่ ท่านผู้ชมทางบ้านควรระมัดระวังในการใช้และสวมถุงมือทุกครั้งเมื่อใช้นะคะ
มันคืออะไร เฮ้ย นี่ด่างทับทิมนี่ เห็นแม่ใช้เป็นประจำเลย
ซึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ไฟลุกแรงมากขึ้นเลยครับ
ในโชว์นี้ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่แอลกอฮอล์ลงไป ซึ่งแอลกอฮอล์นี้เป็นเชื้อเพลิงที่สามารถทำให้ไฟลุกขึ้นได้
ต่อไปแล้วก็ตามด้วยด่างทับทิม
และในขั้นตอนสุดท้ายเราก็หยดกรดซัลฟิวริกด้วยความระมัดระวัง
ทุกคนเห็นไหมคะว่าไฟมันลุกขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟแช็กเลย ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไงล่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อน ปฏิกิริยาการคายความร้อนเนี่ยครับ เราสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันเลย เช่น การเผาขยะ ไฟป่า หรือว่าปรากฏการณ์ฟ้าผ่า ซึ่งเวลาเราซักผ้านะครับ เราลองทดลองเอาผงซักฟอกเทใส่มือ กำมือแล้วจุ่มลงไปในน้ำ เราจะรู้สึกอุ่นๆใช่ไหมครับ นั่นแหละครับก็คือปฏิกิริยาการคายความร้อน
อย่างไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนี้มันก็มีบางส่วนที่มาจากโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตจากถ่านหิน อย่างของต่างประเทศเขาก็จะมีพลังงานที่มาจากสารกัมมันตรังสี ซึ่งข่าวล่าสุดที่ประเทศจีนเขาได้ผลิตดวงอาทิตย์ที่มีพลังงานมหาศาล ซึ่งก็เก็บไว้ใช้ได้นานมาก
ตัวปฏิกิริยาคายความร้อนเนี่ยเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปฏิกิริยาคายพลังงานก็ได้นะคะ เพราะบางทีสิ่งที่ได้จากปฏิกิริยาอาจจะเป็นพลังงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความร้อนเสมอไป อาจจะเป็นแสงเสียงก็ได้ค่ะ อย่างการที่เราหายใจมีชีวิตในทุกวันนี้ก็เกิดจากการที่ร่างกายเราสลายสารอาหารเพื่อมาสร้างเป็น เอ ที พี มาเป็นพลังงานให้เราค่ะ เฮ้ยหิวข้าวแล้วอ่ะ
งั้นกลับเลยปะ
งั้นก็ปะ
เดี๋ยวผู้ปกครองเป็นห่วงปะปะปะ